พี่น้องช่วงนี้กำลังถึงเวลาเก็บเกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังเกี่ยวแล้วเมื่อคืนนี่พี่น้องมาให้มาหน้าพี่น้องมาพามาพาเบิ่งป้าพี่น้องพาหาเลาะเบิ่งปีนี้ป้าหลายพี่น้องพี่น้องเต็มสาเลยปะบอดบับบุบับอยู่พี่น้องเลยมาอันนี้เอาเฟืองพี่น้องเฟืองไว้งัวโอ้แดดร้อนๆนี่จะน้อยพี่น้องเลยไก่ก็ยังเลี้ยงคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมาคือเห็นหายไปโดนแด้เพิ่นว่าบ่เห็นลงคลิปเด้อพี่น้องเนาะบ่ได้ไปหายไปไสดอกพี่น้องช่วงนี้มันช่วงไร่ช่วงนาเนาะพี่น้องเนาะช่วงกำลังเก็บเกี่ยวเกี่ยวข้าวพี่น้องมันเกี่ยวแล้วยามมื้อคืนนี่พี่น้องไก่ก็ยังเลี้ยงคือเก่าไก่หนุ่มช่วงนี้ก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อไก่หนุ่มมีอยู่สามตัวเจ็ดเดือนเจ็ดแปดเดือนพี่น้องไก่หนุ่มตัวนี้ยังไม่ได้จับออกมาแบ่งนะพี่น้องครูเพิ่นก็แบ่งไปหลายตัวแล้วพี่น้องแบ่งไปเรื่อยๆยังอายแล้วแจ้งมาบอกว่าผ่านนะเด้อพี่น้องเด้อน้องตัวสาขาวแบ่งเป็นราคาบ่พี่น้องราคาจับต้องในพี่น้องราคาหลักหญ้าแต่สมกับราคาหลักหญ้าพี่น้องคุ้มค่าราคาเงินเฮาอยู่พี่น้องหายากช่วงนี้ใส่ได้พี่น้องแล้วว่าผ่านพี่น้องเช็คแล้วผ่านเลยพี่น้องเดี๋ยวทางขอนแก่นเนาะพี่น้องเพิ่นแจ้งมาว่าผ่านแล้วพี่น้องผู้เพาะผู้พัฒนาก็ดีใจนะพี่น้องที่ว่าลูกพ่อของเฮาแบ่งให้ลูกค้าไปมันผ่านแล้วมีผลงานเนาะพี่น้องเนาะแบ่งไปก็เพิ่นแจ้งมาให้เจ้าอยู่พี่น้องแต่บ่ได้มาออกมาเว้าดอกเพิ่นแบ่งไปก็ผ่านอยู่เพิ่นว่าผ่านล่ะเพิ่นว่าว่าอยู่นำเฮาก็บ่ได้เช็คเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เพราะว่าไก่หนุ่มแบ่งแต่ไก่หนุ่มพี่น้องไก่หนุ่มก็แบ่งหกเจ็ดเดือนบ่ทันได้เช็คได้หยังบ่ทันได้เห็นเชิงชนหยังพี่น้องแบ่งเลยอยู่ที่บ่บ่กักพี่น้องบ่มีกักอยู่นี่บ่มีกักพี่น้องมักตัวใดทักแบ่งให้ทุกตัวตัวเหลือก็เอาไว้เล่นพี่น้องตัวเหลือก็เอาไว้เล่น ไก่หนุ่มมีมีมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อสามตัวสีเทา เจ็ดแปดเดือนแต่ว่าได้จับ บ่ได้จับมา ก็อยู่หันละพี่น้องครั้งในล็อกบ่ได้ถ่ายอยู่ มันยังบ่ทันได้ว่างเนาะพี่น้องเนาะมันว่างก็สิถ่ายให้ พี่น้องๆเฮาเบิ่ง มักก็ค่อยเอาพี่น้อง ไก่บ่เคยบ่เคยเช็คบ่เคยหยังนะพี่น้องใหม่ก็คือใหม่ เตะก็คือเตะเด้พี่น้องแต่บ่เคยเตะก็ว่าบ่เคยเตะ ไก่ใหม่ๆ มันก็สิเริ่มสิสู้แล้วพี่น้องเพราะว่าอยู่ในล็อกในหยัง พออยู่ตัวเดียวนะพี่น้องมันก็สิเริ่ม สิสู้ อืมมักตัวใดก็ทักพี่น้องแบ่งให้ทุกตัวบ่มีบ่มีกัก ครับชื่นชอบก็แบ่งพี่น้อง แบ่งกันเอาไปเล่นเนาะพี่น้องบ่แม่นหยังดอก ผมผมเป็นคนสายพัฒนาเพาะพันธุ์พัฒนาเอาไว้ สนามจริงพี่น้องเอาไว้เล่นสนามจริงโดยเฉพาะ เอาไว้เล่น ตัวเท่าตัวเท่าน้อยๆก็แบ่งไว้ล่ะพี่น้อง แบ่งปิดไปล่ะพี่น้อง เอาไปเอาไปเช็คล่ะพี่น้องเอาไปเช็คล่ะ เพิ่น เพิ่นเห็นเพิ่นขอแบ่งเลยพี่น้องก็เลยแบ่งแบ่งให้เพิ่นพี่น้องราคาเบาๆคือเก่าพี่น้อง เท่าตัวนี้สิออก ของผมสิเป็นตัวนี้แบ่งไปมันสิออกพม่า สิออกสีเชิงๆจังหน่อยบ่แม่นไก่เชิงเด้พี่น้อง พอมันเป็นพอมันเป็นหมาหล่อแม่เป็นโยกๆพี่น้องมันสิออกคือไก่เชิง ถ้ามัน ชุดนี้แบ่งไปเบิดแล้วพี่น้องตัวเท่าน้อยก็แบ่งไปแล้ว เอาไปเช็คเมื่อวานนี่พี่น้องเพิ่นก็เลยขอแบ่งก็เลยแบ่งให้เพิ่น แต่ ถ้าพม่าคือกันมันสิออกคือไก่เชิงพี่น้องอืม สิออก สู้ได้มันสิออกถ้ามันสู้บ่ได้มันสิออกคือไก่เชิง ถ้ามันสู้ได้มันก็สิออกเป็นยื่นๆพี่น้อง ยื่นหน้างอนมันสิออกได้ทั้ง เอาง่ายๆมันออกได้สองรูปแบบเนาะพี่น้องเนาะเฮาเฮ็ด ว่าเฮ็ดไว้หยังเฮ็ดไว้สนามจริงนะพี่น้องบ่ได้ไปเฮ็ด เฮาเฮ็ดแบบ ออกสนามเนาะพี่น้อง ไผก็เฮ็ดแบบมาสู้กันอยู่แล้วพี่น้อง สนามเนี่ย ซุมื้อนี้เชิงชนมันเบิ่งยากพี่น้อง เอาไปเช็คเอาไปเตะ เช็คสุ่มใหญ่พี่น้องเพิ่นขอแบ่ง ขอแบ่งก็แบ่งให้เพิ่นพี่น้องราคา พอฟัง พอ เพิ่นสู้ราคาได้ก็แบ่งให้เพิ่นบ่ก็บ่ได้แพงดอกพี่น้องเอ้ย ขอแบ่งกันไปเล่น ตัวนี้สิแพ้ กระเดือกดีอยู่พี่น้องตีกระเดือกว่านี่ตีตีล้มเลยตีกระเดือกแพ้กระเดือก แต่สิออกเชิงๆจังหน่อยสิเป็นเชิงบ่ให้ตีเลยพี่น้อง พาวิ่งพาหมุนเอี่ยวเข้าหลัง เดินดีบ่ยังไง ขาบ่ตายพี่น้อง ว่าหยัง ช่วงนี้เฮาก็ยัง ไปเรื่อยๆเลยพี่น้องอยู่ห้าเบิ่งป้าสาเนี่ย เนาะ เนี่ย ปีใหม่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 สูบปลาพี่น้อง กินปลา เนาะพี่น้องมาเอาเฟือง มาเอาเฟืองช่วงนี้ ยังแบ่งยังแบ่งคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ไก่หนุ่ม เดี๋ยวให้ว่างจักสองสามมื้อก่อน จักสองสามมื้อสิจับ จับแบ่งพี่น้อง ปลาหลายอยู่ปลาหลายอยู่ โอ้ยพี่น้องปลาปลา ปลาในสาปลาในสาโอ้หลายคากแห้ง มาได้มาเด้อนี่เดี๋ยวปีใหม่สิสูบเฮ้ยนี่ เห็นบอลบุบบับบุบบับบุ ปลาหลายอยู่น้องเอ้ย ได้เป็นโอ่ง โอ้ปลาหลายแห่งปีนี้ ปลาหลายกูสุปีแห่งสุปีปลาบ่หลายปานนี้เด้ปีนี้ปลาหลายแห่ง น้ำมันหลายเด้น้ำมันหลายเด้อหัวปี มีแต่ตัวใหญ่ๆพุ่นแหล้ว อืมหมดเห็นว่าบุบบับบุบบับอยู่ สิหลายอยู่ปีนี้ อ่าหลายคักแล้วปีนี้ปลา อืม บ่น มึงสิถ่ายให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวสิ สิเปิดกล้องหลังให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ เบิ่งเด้อ สิถ่ายให้เบิ่ง มื้อนี้พามาเบิ่งปลาโดยเฉพาะเลย อืม โอ้ยยินเสียงบ่ เห็นบ่ ปลาหลายพี่น้อง พามาเบิ่งเลยโอ้ โอ้ปีนี้สิสิหลายอยู่พี่น้องพุ่นมีแต่ ขึ้นคักแฮงเด้มีแต่ตัวตัวใหญ่ๆ ปีนี้พอได้อยู่พอได้อยู่พุ่น พุ่น ฟังเสียงกันเด้อน่ะ เดี๋ยวมันขึ้นสิ จักหลายบ่หลายใส่เบ็ดซื่อๆก็ยังได้เด้น่ะใส่เบ็ดก็ถูก ได้ไปสองสามตัวล่ะ ตัวใหญ่อยู่ส่ำแขนนี่แหละ เดี๋ยวมันจะขึ้นให้เบิ่ง ช่วงนี้มาหน้าช่วงนี้มาหน้ามันบ่ได้ไลฟ์สด โอ้เป็นอาทิตย์เป็นเดือนล่ะ ยังบ่ว่างกำลังแล้วเข้า อืมเบิ่งเด้อมันขึ้น ปีนี้สิหลายแน่อยู่ โอ้เห็นบ่เบิ่งเอาเด้อ กลางคืนนี่โอ้เป็นตัวใหญ่ส่ำแขนนี่พี่น้อง ไฟมาส่องโอ้เมื่อคืนนี่ เกี่ยวข้าวไฟส่องมึงโอ้คักแฮง พุ่นเด้อพุ่นเด้อเบิ่งเด้อน้ำปุ่นบัดบัดเลย ไฟมาส่องเมื่อคืนนี่มีแต่บักวาย คักเลยมีแต่บักใหญ่ๆเลย โอ้เห็นบ่ น้ำเปื้อนอยู่ ปีนี้ปลาหลายอยู่ โอ้เห็นบ่ขึ้นบุบบับบุบบับเลย ฟังเสียงเอาเด้อ พู้น โอ้โอ้ โอ้ฟังเสียงบุบบับบุบบับอยู่ หลายหลายหลายคักแฮงปีนี้ แจ๋วเลยปีนี้ ถ้ามาหน้าดูเด้อถ้าบ่มานี่ ย้านบ่เหลือ <laughs> ปีนี้ปีนี้ปีนี้ปลาหลายอยู่ดอกพี่น้องผู้ใดก็ ไปอยู่ในสาผู้ใดก็ว่าปลาหลายพี่น้องเออปีนี้หลายสุคนพี่น้อง บ่ได้ตั๋วเด้อเพิ่นนั่นเบิ่งให้เบิ่งเอาเด้อน้ำเปื้อนๆเอ้ยคักแฮง เอาแฮงเด้อเพิ่นสิมาลักเอาซะเด้อ พู้นเบิ่งเด้อพู้น แต่ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเชฟ พี่น้องเฮา บ่เป็นหยังดอกสิมาเอาเฟืองเดี๋ยวมันสิบ่แล้ว เอาไว้เท่านี้ก่อนเด้อ